สวัสดีครับผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวนะครับรถสวยให้ดูอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพามาดูในส่วนของแบรนด์นิสสันกันบ้างนะครับลูกค้าหลายท่านเนี่ยน่าจะกำลังมองหากันอยู่นะครับสำหรับรถเก๋งบอดี้กลางนะครับราคาเบาๆนะครับในส่วนของคันนี้นะครับเป็น Nissan Sylphy นะครับ หนึ่งจุดหก เอส วี นะครับปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวมุกนะครับราคา สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับของตัว Nissan Sylphy นั่นเองนะครับสีขาวมุกหายากนะครับเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับคันนี้เป็นรถของหน่วยงานนิสสันโดยตรงนะครับรถสวยมากนะครับบอดี้เดิมแท้ทั้งคันไมล์แท้แน่นอนตรวจสอบได้คันนี้รับรองเลยว่าห้ามพลาดกับรถปีใหม่ราคาเบาๆนะครับเพียง สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรายละเอียดตัวรถคันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาชมพร้อมกันเลยนะครับ ในส่วนของรูปโฉมคันนี้นะครับเป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยสามเส้นเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับสีเทานะครับแล้วมีโลโก้นิสสันนะครับอยู่ตรงกลางนะครับทะเบียนสวยๆเลยนะครับ สี่เก้าเจ็ดเก้า นะครับ ชุดโคมไฟหน้านะครับเดิมจากโรงงานแบบ multi reflector นะครับคันนี้มีในส่วนของไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี นะครับตกแต่งอยู่ด้านในอ่าด้านในนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวตกแต่งอยู่ด้านในด้วย นะครับด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับให้ทั้งสองฝั่งนะครับคันนี้เนี่ยได้เป็นสีขาวมุกเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับมีชุดแต่งนะครับสเกิร์ตนะครับด้านซ้ายด้านขวาตกแต่งสอง สองชิ้นนะครับคันนี้สวยมากโครงสร้างเดิมรับประกันครับตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับกระจกทุกบานเนี่ยมีโลโก้นิสสันนะครับซึ่งบ่งบอกได้เลยว่าเป็นกระจกเดิมจากโรงงานไม่เคยแตก ไม่เคยร้าวไม่เคยเปลี่ยนนะครับรถสวยมากนะครับ ในส่วนของล้อและยางนะครับคันนี้เนี่ยเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานนะครับขอบสิบหกเป็นแม็กห้ารูนะครับส่วนยางเนี่ยเป็นยาง Bridgestone Ecopia นะครับปี สองพันสิบเก้า สัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม นะครับรหัสยางคันนี้นะครับ หนึ่งเก้าห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับดอกยางเนี่ยยังพร้อมใช้งานอยู่นะครับสภาพยางสวยๆเลยยังมีขนเงาะใช้งานอยู่นะครับ ส่วนโครงสร้างซุ้มล้อเดิมๆเลยนะครับรอยเชื่อมรอยซีลทางมะพร้าวจุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้นะครับโช้คเดิมนะครับเบ้าโช้คเดิมนะครับโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลย นะครับรถสวยมากนะครับรับประกันเลยนะครับตัวรถเนี่ยไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับรถสภาพเดิมๆนะครับมือเดียวจากป้ายแดงนะครับประวัติตรวจสอบได้นะครับคันนี้รถสวยนะครับคุณภาพเกรด A อย่างแน่นอน นะครับเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดนะครับประตูไม่มีตกนะครับคันนี้ นะฮะในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับกุญแจเป็น smart keyless นะครับคันนี้กุญแจเป็นรีโมทนะครับเป็นปุ่ม push start นั่นเองนะครับ มือเปิดคันนี้เนี่ยจะได้เป็นโครเมียมนะครับจะได้เป็นโครเมียมนะครับสวยงาม นะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะครับคมชัดเลย กระจกเดิมๆนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเสา เอ บี ซี โครงสร้างเดิมแท้ทั้งหมด นะครับรับประกันนะครับตัวรถสวยเดิมแท้จากโรงงานอย่างแน่นอนนะครับใครที่สนใจคันนี้นะฮะสามารถโทรสอบถามผมได้นะครับไอเพชรยนต์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับเบอร์นี้ของผมเนี่ยแอดไลน์ได้เช่นเดิมนะครับในส่วนของรูปโฉมด้านหลังนะครับดีไซน์สวยงามเช่นเดียวกันนะครับด้านหลังเนี่ยค่อนข้างหรูเลยนะครับสำหรับรถแบรนด์นิสสันนะครับคิ้วฝากระโปรงท้ายเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมโลโก้ต่างๆนะครับบอกรุ่นบอกยี่ห้อนะครับชัดเจนนะครับไฟท้ายเดิมนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ที่ด้านภายในนะครับด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมนะครับให้ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยมีสปอยเลอร์นะครับมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะครับคันนี้ไร้ฝ้าด้านหลังครบถ้วนเลย นะครับส่วนฝากระโปรงท้ายก็เปิดจากตัวรีโมทได้เช่นเดิมนะครับแน่เห็นไหมสวยมากนะครับคันนี้ นะครับใครที่สนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับสำหรับ Nissan Sylphy นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว เอส วี นะครับปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวมุกราคาเบาๆ สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นรถเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับมีเรือจากป้ายแดงโครงสร้างเดิมนะครับรอยเชื่อมรอยซีลจุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้ทั้งหมดโครงสร้างเดิมสวยมากนะครับคันนี้นะฮะฝากระโปรงท้ายเดิม นะครับฝากระโปรงท้ายเดิม นะครับด้านซ้ายด้านขวาโครงสร้างเดิมแท้ทั้งหมด นะครับรับประกันเลยนะครับว่ารถของเรานะครับได้คัดคุณภาพเกรด A ให้แล้วนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนโครงสร้างด้านในนะครับชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับมีให้ครบถ้วนนะครับยางอะไหล่เป็นล้อกระทะนะครับเป็นยางอะไหล่เดิมๆเลยนะครับก็ไม่เคยแตะพื้นเลยนะ ตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรรอยสีเนี่ยตัวที่ติดยางอะไหล่เนี่ยก็ยังไม่มีลอกร่อนนะครับไม่มีร่องรอยของการแตะพื้น นะครับส่วนโครงสร้างนะครับรอยซีลทางมะพร้าวจุดเป็นอาร์ตนะครับโครงสร้างเดิมแท้ทั้งหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวานะครับโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับรับประกันนะครับตัวรถเดิมๆแท้แน่นอนประวัติศูนย์ตรงนะครับไมล์แท้นะครับคันนี้ก็สวยมากนะครับสีขาวมุกหายากเลยนะครับใครสนใจเนี่ยสอบถามได้เลย นะครับรถสวยคุณภาพเกรด เอแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ นี่นะครับก็ตัวนี้เป็นปุ่ม push start นะครับใช้งานง่ายนะครับกุญแจอยู่ในตัวนะครับอยู่ในตัวนะครับแล้วก็เหยียบเบรกนะครับแล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับทีเดียวติดไม่มีงอแงนะครับคันนี้สวยมาก นะครับก็คันนี้นะครับภายในเนี่ยจะเป็นสีโทนดำทั้งหมดเลยนะครับดูทรงสปอร์ตนะครับออปชันเนี่ยค่อนข้างครบจัดเต็มเลยนะครับในส่วนของแผงประตูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับที่พักแขนเป็นหนัง นะครับด้านข้างเป็นหนังนะครับตัวนี้กระจกปรับออโต้มีระบบ central lock นะครับมือเปิดเป็นโครเมียมเลยนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยลายอ่าลวดลาย นะครับ นะเป็นแนวแบบนี้นะฮะผมก็เรียกไม่ถูกนะครับแต่ก็สวยงามดีนะครับเป็นสีเงาๆนะฮะลำโพงนะครับหนึ่งตัวนะครับถัดเข้ามานะครับกระจกปรับไฟฟ้าต่างๆนะครับปรับระดับแสงไฟหน้ารถได้นะครับฝาท้ายเปิดจากตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนะครับส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานสามก้าน นะครับพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานสามก้านแอร์แบ็กคู่หน้านะครับคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสามารถปรับเสียงรถเสียงเครื่องเล่นได้จากตัวพวงมาลัย นะครับส่วนเรือนไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง โลนะครับไมล์แท้ตรวจสอบได้ไมล์เดิมแท้ทั้งหมดนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้ยื่นออกมาค่อนข้างเยอะนะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับเครื่องเล่นวิทยุซีดีเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้แอร์ออโต้แล้วนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยลวดลายนะครับออกสีสีบรอนซ์ นะฮะสีบรอนซ์เทานะครับแล้วก็มีลวดลายสวยงามนะครับเป็นเงานะครับคันนี้นะครับช่องเสียบบุหรี่ต่างๆนะครับช่องจุดไฟเกียร์ออโต้หัวเกียร์เป็นหนัง นะครับคันนี้ก็มีช่องวางของเล็กๆน้อยๆนะครับช่องวางแก้วที่พักแขนเป็นหนังสีดำนะครับเบรกมือยังเป็นอนาล็อกอยู่นะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่วนเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับสีดำเดินด้ายด้วยตะเข็บสีดำเช่นเดียวกันก็เป็นเบาะเดิมๆสภาพเดิมๆเลยนะครับร่องรอยของการใช้งานมีบ้างเล็กน้อยนะครับรอยยับเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับเป็นสภาพเบาะเดิมเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานเลยนะครับภายในกว้างนั่งสบายนะครับแอร์เย็นเช่นเคยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Nissan Sylphy นะฮะ สวยมากนะครับคันนี้สวยมาก อ่ะในส่วนของเบาะหลังก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับสีดำเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีรอยยับไม่มีรอยฉีกขาดเบาะสภาพเดิมๆนะครับมีที่พักแขน นะครับที่วางแก้วแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยด้านหลังเนี่ยสามารถเปิดได้ นะครับเพื่อหยิบของนะครับจากท้ายรถได้นะครับคันนี้นะครับและที่ผมชอบเลยนะครับสำหรับ Nissan Sylphy เนี่ยคือเขาจะมีแอร์ตู้หลังให้ด้วย นะฮะอันนี้คือค่อนข้างดีเลยนะครับผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านหลังเนี่ย ก็เย็นสบายไปด้วยกันนะครับรถค่อนข้างกว้างเลยนะครับมีช่องเก็บของสองช่องหลังคาเดิมนะครับสีเบจนะครับไม่มีรอย เจิมไม่มีรอยขีดเขียนนะครับมีไฟสองแผ่นที่คู่หน้าเป็นแบบ แอล อี ดี เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของช่องอ่าเก็บแว่นนะครับไฟดวงกลางให้อีกหนึ่งดวง นะครับคันนี้สวยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนรถสภาพเดิมๆนะครับใครอยากมาทดลองขับด้วยตัวเองนะครับกรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งบริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับเปิดทุกวันทำการนะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับใครสนใจเนี่ยมาดูรถได้เลยมาทดสอบขับได้เลย นะครับเบอร์ผมศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สองนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ มาดูในเครื่องอ่าในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะครับสี่สูบเดิมแท้จากโรงงาน หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับหนึ่งร้อยสิบหกแรงม้านะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ เสียงเครื่องยนต์นิ่งเงียบนะครับทำงานปกติเลยนะครับอันนี้ผมอ่าเปิดแอร์เรียบร้อยนะครับภายในห้องเครื่องเนี่ยค่อนข้างสะอาดนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับรอยแต้มสีเนี่ยยังพอมีให้เห็นบ้างนะครับห้องเครื่องเดิมๆนะครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยไขนะครับเครื่องไม่เคยแต่งเป็นเครื่องเดิมแท้จากโรงงานโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับภายในสะอาดนะครับแบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะครับส่วนเบ้าโช้คต่างๆเนี่ยโครงสร้างนะครับสวยงามนะครับจุดเม็ดอาร์ตเดิมชัดเจนนะครับเบ้าโช้คเดิมน็อตเดิมนะครับคานด้านในเดิมแท้ทั้งหมดนะครับตัวน็อตไม่มีรอยขยับจุดเม็ดอาร์ตเดิมนะครับฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยถอดรอยไขนะครับคันนี้สภาพ body เนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับสภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคันนี้สวยมากนะครับใครที่สนใจเนี่ยโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับสำหรับ Nissan Sylphy นะครับ หนึ่งจุดหก เอส วี นะครับเป็นตัวท็อปนะครับปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวมุกนะครับรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับเป็นรถของหน่วยงานนะครับของอ่าศูนย์นิสสันโดยตรงเลยนะครับของศูนย์นิสสันโดยตรงเลยนะครับคันนี้นะครับราคาเพียง สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับรถสภาพเดิมๆ body เดิมๆโครงสร้างเดิมๆและก็ไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น โลเท่านั้นคันนี้สวยมากรับรองว่าห้ามพลาดสีขาวมุกเดิมนะครับชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ครบถ้วนเลยนะครับคันนี้นะครับห้ามพลาดเลยทีเดียวกับราคาเบาๆ สี่แสนสองหมื่น บาทใครสนใจเนี่ยโทรสอบถามผมไอเพชรยนต์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับหรือจะเข้ามาชมรถตัวจริงเลยก็ได้นะครับมาทดลองขับกันนะครับกรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งบริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับสำนักงานใหญ่เปิดทุกวันทำการ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ